กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศแม่สมหวังกันยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องแม่สมหวัง Channel เนาะทุกคน <coughs> โดยมื้อนี้ก็แม่สมหวังสิไปหาขุดกระปูขึ้นไปแจ่วกินกับข้าวกันเนาะทุกคน โดย อ่าให้แม่สมหวังก็สิพา เอฟ ซี ไปขุดกระปูนำกันเลยเนาะทุกคน อ่าแม่สมหวังสิพาเบิ่งภาพบรรยากาศพร้อม ยามมือแลงเนาะยามค่อยค่ำลงแลงภาพบรรยากาศ อยู่ทงไฮ่ทงนาของแม่สมหวังสิเป็นจังได้เนาะ เลย เดี๋ยวแม่สมหวังสิพาไปเบิ่งไปชมนำกันเลย ไปหาหลอกขุดกบ ขุดกระปูนำกันเลยเนาะทุกคนโดย นี่คือภาพบรรยากาศของ ทงนาของแม่สมหวังเองเนาะทุกคน ไก่กับมันฟังพระเจ้าเว่า <laughs> ยืนเกเรอยู่ทุกคนเอ้ยเนาะ นี่ก็เป็นไฮนาตัวอันเขาล่มล่มตอนนั้นเด้ทุกคน เขาล่มตอนแม่สมหวังเกี่ยวยังยากตอนนั้นเด้ทุกคน เนาะ เลย แน่นมาสาวสมหวังก็เล่นมานำผู้เจ้าเนาะทุกคน โดย อันนั้นก็ทางเฮือนของเฮาเองเนาะทุกคน หาขุดกระปูขึ้นไปแจวกินกับข้าวยามมื้อแลงก่อนเนาะ อ่าคันที่ลงมาขุดแต่เว้นๆบัด มันกะฮ้อนแดดแห้งนะทุกคน ก็เลย อ่า ตอนสีค่ำๆก่อนเนาะจังสีลงมาขุด โดย ขุดแต่เว้นก็ฮ้อนฮ้อนอัน สี่มื้อห้ามื้อแล้วทุกคนอันมันฮ้อน เนาะ อ่ะก็ดีคือกันอยากอาบน้ำสบาย คันมันหนาวแล้วก็อาบน้ำยาก บางมื้อก็จะไม่ได้อาบเพราะน้ำมันหนาวแห้งเนาะทุกคน <coughs> บ่คืออัน อยู่โรงแรมอยู่บ้านพักได้มีเครื่องปรับน้ำอุ่น อ่าไปเที่ยวมุกวันที่นี่รถ มีเครื่องปรับน้ำอุ่นเอ้ยอาบคัก หน้าของแม่สมหวังนี่กา คนมาหาขุดชูมื้อ หาขุดกบขุดหยัง วันนี้ก็แม่สมหวังก็สิลงมาขุดกระปูก่อนนะ ยูโร มาสาวสมหวังแล่นแวบๆมา สมหวังเอ้ยหมาจะจอยเบิดเด้อ โคโคโค โอ้ยเป็นซาดเลยเนาะ หากบหากบ หากบช่วยพระเจ้า เดี๋ยวเห็นหูกระปูแล้วเนาะสิขุดกระปูก่อน เดี๋ยวตั้งกล้องกันเนาะ อืม อืม นี่สิเป็น หูกระปูเนาะทุกคน นี่สมัครสิขุดก่อน ขี้ดินก็ ว่าแข็งก็คืออ่อนอยู่ พอมันจะเป็นดินทรายแน่เนาะทุกคน ไม่ใช่หวังบ่ได้แย่มีแต่เห็นหูนี่แม่นขุดอ่ะ บ่ได้ถือไม้มานะ แจ็คซีเมนกบแจ็คซีเมนกระปู ขุดไปเลย นี่ ได้เลยทุกคน นี่คือกระปูเนาะได้หนึ่งตัว ขุดอีกยังมีหูใกล้ๆกัน เอาจัก ห้าหกตัวเนาะทุกคนพอแจวแหละ อ่า ไม่ใช่วางที่มักต้ม ต้มกระปูแล้วก็ชุบแล้วก็ มาตำให้มันมุน ตำให้มุนแล้วก็อัน น้ำห้อนใส่ ผักบัวหัวหอมใส่ลงไปเนาะทุกคน แล้วก็ใส่น้ำบ่หลาย ใส่น้ำลายหลายมันก็สิบ่แซ่บ กินกับผักกับหญ้า หืมหืม นี่ เอ้า เอาจ้ะ นี่ ได้แล้ว นี่ โตแม่ เนาะ มันมันทุกคนเอ้ยตัวแม่ แสบลอย หาหูอีกก้อน เดี๋ยวหาหาเราขุดอีกก้อนเนาะทุกคน นี่สิแหละ ภาพบรรยากาศ บ้านแม่สมหวังคอยคำยามแรงเนาะ ก็สิประมาณนี้ มีแต่ขี้ฝุ่นมีแต่หมอก ขะนัวอยู่เลย อืมอืม เออเออ ขุบมาตักแตนก่อน หาขวยมันกันเด้อทุกคนเด้อ หาหูกระปูก่อน ถึงแล้วคราวเดียวทุกคน ตื่นเนาะ ขุดอยู่หมองครบไหมอะขวยมันหลาย ขวยกระปู บ่แม่นกระปูแดงเด้อทุกคนเด้อนี่แม่นกระปูนาเนาะ กระปูแดงมันสิ บ่มีแท้ โอ้ลึกตัว ลึกจังเลย ว้ายบ่เทิงตัว ลึก ได้สี่ตัว คนเลย เอาอีกแจ็คสองตัวเนาะทุกคน พอละเมื่อย กูก็ลึกๆ ถึงแล้ว ถึงแล้ว ได้สี่ตัวทุกคนเลย ขุดกระปูได้สี่ตัวเมื่อแล้วบัดนี้เมื่อยละ อ่ะสี่ตัวนี่ก็พอ ปนใช้น้ำสีได้ลายเนาะทุกคนมันจึงอิ่ม โอเคไป เมื่อกันเลย ขุดก็อยู่ใกล้ๆอย่างไรทุกคนเลย ใกล้เฮือนนี่แหละ อ๋อตัววงในขี้ฝุ่น นี่คือขี้ฝุ่นยามแมลงนะทุกคน ฝุ่นเนาะ เขาตับเขาปอดไปแล้ว เป็นแย่คุณดัง เออ
สบายดี
อาโนมือสบายดีงามๆ
สบายดี
อืม เฮ็ดยังไง
ดินดิน
ลิงขี้ดิน อืม ลิงก็ไผ่
ไม่มีใคร
ฮะ
ไม่มีใคร
ลิงก็ไผ่
ไม่มี ไม่มี
อืม ลิงผู้เดียวบ่
อืมอืม
อืม ใช่เอ้ยผู้ค้ำไปใช่
ไปหาชาย
ฮะ
หาชาย
ไปหาผู้ชาย
อืมอืม
ยังบ่มาอยู่
อืมอืม
อืม นางลงบ่สิถามนี่ ขึ้นฮอดเอื้อยชมวังอยู่บ่
ฮอด
ว่าจบเจือ ปิ้นหน้ามาหากล้อง
กินฮอด
คิดฮอด
อืมอืม
บอกเอื้อยวางเด้อบอกว่าจังได
วาง แบบนี้
เออวางเลยไปยังบัด
วาง
ปิ้นหน้ามาดีๆ ขึ้นฮอดเด้อ
กินฮอดเด้
เออ ว่าหลายๆว่าเด้อ บอกบอกเอื้อยชื่อหยังมาต้อนน่ะ
ชื่อหนูนัท
ฮะ
ชื่อหนูนัท
เบ้าเจือปิ้นมาเดู
ชื่อหนูนัท
ชื่อโดนัทก็ยัง บอกหวังจบดีหวังนางเบิ่งอยู่นี่
ก็ชื่อแป๊บซี่
ฮะ
แป๊บซี่
เป๊ปซี่
อือ
ชื่อโดนัทก็เป๊ปซี่
เออเออชื่อหนู
อืม
นอนว่ารถบังเอง
อ๋อสุคนมึงในขี้ฝุ่น โอ้โห เยี่ยมไปเลยเนาะถูกค่ะ
มึงกูอยู่ไหนมึง มึงกู มึง
อือตะ ขี้ฝุ่น ผู้ค้ำบ่อยากไปบ่กินดองนะ
ยังไม่อยากไปอยากไปบุญ
อยากไปบุญ
อืมอืม
อืมอ่ะถามอีกเทื่อนึงเอ้ยวางไปใช้
ไปหาชาย หาชายนี่แหละ
ฮะ
หาชาย
ไปหาผู้ชาย
อืมอืม
โอ้
นานด้วย
นาน
อืมอืม
เอื้อยไปจังมือแล้ว
หามือเจ็ดวัน
หามือเจ็ดวัน
อืมอืม
โอ้จะค้นไปนะ
มีอยู่มีกับเสียง
ไปกับชัย
กับเสียง
ไปกับเชียง
อืมอืม
อืมวางไปกับเชียง
อืม
เดี๋ยวสะขี้ดินเพิ่นออกเด้อ
เพิ่นกลับบ้านแล้ว เพิ่นกลับบ้านแล้ว
เพิ่นกลับบ้านแล้ว
อืมอืม
เอาสบายดี เอฟ ซี งามๆในรูปบัตรในเลชิยาเลยนี่
อ่ะตัวนี้
ฮะ
สบายดี
โนมือสบายดีงามๆเออยิ้มให้
สบายดี
เอฟ ซี เบิ่งหน่อยอืมเฮ็ดเฮ็ดเก๊กรอเบิ่งเฮ็ดไปได้เก๊กรอเฮ็ดสิอ๋อยืนดีๆเบิ่งค่ะโอ้หล่อลีนี่เนาะ <laughs> อ่ะบ๊ายบายดูบ๊ายบายดู
บายบาย
เออหวังเอ้ย
หวังเอ้ย
เอายืนดูดิเอ้ยหวังเบิ่งนี่อ่าไม่ไว้เด้อ
มาไวไวเด้อ
ยืนจบดียืนจบดี
ไวไวเด้อ
ผู้ค้ำขึ้นฮอด
คิดฮอด
ชื่อโดนัทมาให้ผู้ค้ำ
ชื่อนอนนั่นมาให้ครูคำ
ชื่อหยังเองบอกมันได้ไหม
ชื่อแบบซี่
ชื่อโดนัทกับเป๊ปซี่
อืมอืม
กับหยังอีก
ไม่มี
เออเอาแต่เท่านั้นแหละ
เออเออ
เออโอเคโอเคเฮ็ดเบิ่งโอเคเฮ็ดไปได้โอเคเฮ็ดไปสิ
โคเช่
เออ
เขาเนี่ย
โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็แม่สมหวังสิได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อทุกคนเด้อฝากเป็นกำลังใจให้แม่สมหวัง Channel นี่เด้อเนาะเพื่ออ่าเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคน โดยสำหรับคลิปนี้ก็ทางว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อทุกคนเด้อเนาะอ่าไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เนาะอ่าแม่สมหวังก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบ๊ายบาย